คนเกิดปีมะโรง ปีงูใหญ่ มังกร และวันอาทิตย์ เมื่อนำทั้งสองปัจจัยมาผสมกันตามหลักโหราศาสตร์ไทยจีน จะให้ลักษณะนิสัยที่โดดเด่น และมีพลังภายในสูงมาก
ปีมะโรง ธาตุมังกร มีพลัง มั่นใจ ทะเยอทะยาน ชอบเป็นผู้นำ ไม่ชอบอยู่ภายใต้การควบคุม ใจกว้าง มองการไกล มีวิสัยทัศน์ รักศักดิ์ศรีมาก มักไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ บางครั้งอาจดูหัวร้อน หุนหันพลันแล่น หากไม่ได้ฝึกจิตใจ
วันอาทิตย์ธาตุไฟ ตามโหราศาสตร์ไทย ภายนอกดูเข้มแข็ง เด่นสง่า เหมือนพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใจร้อนง่าย แต่มีน้ำใจกับคนที่ตนเคารพ เป็นคนมีอุดมการณ์สูง ไม่ชอบความอยุติธรรม ต้องการการยอมรับและชื่นชอบคำชมเชย
เมื่อรวมปีมะโรงบวกวันอาทิตย์ คือ นักสู้ผู้นำผู้เปี่ยมด้วยพลังอัตตาและเป้าหมายยิ่งใหญ่
จุดเด่น ผู้นำโดยธรรมชาติ มีพลังดึงดูดให้คนยอมรับ เป็นหัวหน้าได้แม้ไม่ต้องร้องขอ กล้าเสี่ยง กล้าตัดสินใจ เมื่อมีเป้าหมายจะมุ่งหน้าเต็มที่ ไม่กลัวความล้มเหลว ใจนักเลง รักศักดิ์ศรี ไม่ยอมให้ใครมาดูถูก จะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ใจกว้าง ใจกุศล หากมีโอกาส มักชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่อ่อนแอกว่า
เรามาดูจุดอ่อนกัน อารมณ์รุนแรง โกรธง่าย หายเร็ว แต่ระหว่างโกรธใครก็ห้ามไม่อยู่ ยึดตนเองเป็นใหญ่ ไม่ยอมเปลี่ยนง่ายๆ แม้รู้ว่าผิด ถ้าศักดิ์ศรีถูกกระทบ เหนื่อยเองเพราะรับทุกอย่าง มักคิดว่าไม่มีใครทำได้ดีเท่าเรา จึงทำหมดจนล้า
คนเกิดปีมะโรงธาตุวันอาทิตย์ต้องพัฒนาตนเอง หมั่นฝึกใจให้สงบ เช่น ฝึกสมาธิ เดินจงกรม เพื่อควบคุมพลังไฟในตัว เรียนรู้การฟัง และยอมรับความคิดต่าง ลดทิฐิ จะยิ่งทำให้เติบโตและเป็นที่รัก เลือกสังคมที่มีพลังบวก เพราะคนแบบนี้รับพลังคนรอบข้างได้ไวมาก
มังกรที่มีหัวใจดวงไฟ สง่างาม มีพลัง เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรี และพร้อมปกป้องทุกคนที่รักด้วยหัวใจที่ลุกโชน
ในแผ่นดินปีมะโรง มีพลังแห่งมังกรซ่อนอยู่ และเมื่อแสงแห่งพระอาทิตย์สาดส่องลงมาในวันเกิดของผู้หนึ่ง จึงกำเนิดจิตวิญญาณแห่งผู้นำที่ไม่มีใครเหมือน
คนเกิดปีมะโรงวันอาทิตย์ มักเปล่งประกายแม้อยู่ในที่มืด เขาไม่ชอบตามใคร และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
เขาใจร้อนเหมือนไฟ แต่ก็เป็นไฟที่จุดแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้เช่นกัน บางครั้งดื้อ บางครั้งดุ แต่ทั้งหมดก็เพราะต้องการปกป้องในสิ่งที่รัก
ศักดิ์ศรีสำหรับเขาไม่ใช่เรื่องหรูหรา แต่คือเกียรติที่ห้ามใครย่ำยีเด็ดขาด เขาจะลุกขึ้นสู้แม้ต้องแลกด้วยทุกสิ่ง
แม้ภายนอกจะแข็งกร้าว แต่ภายในกลับเปี่ยมด้วยเมตตา เขาช่วยคนที่อ่อนแอ แบ่งปันน้ำใจ และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จงภูมิใจเถิด หากคุณเกิดปีมะโรง และวันอาทิตย์ เพราะคุณคือมังกรผู้เดินบนแสงตะวัน ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้โลกนี้มีความหวัง หากชอบคลิปนี้ เพียงยิ้มเยาะเย้ยให้อย่างหมั่นไส้ และกดไลค์ กดแชร์ก็ขอบคุณมากแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ